สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมออฟครับและก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่ก็คือรายการหุ้นเด่นรอบวันประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2564 ครับวันนี้มีหุ้นติดสแกนมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ดูกันทั้งหมด 20 ตัวเช่นเคยนะครับแต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันผมมีเรื่องประชาสัมพันธ์1เรื่องครับนั่นก็คือเรื่องของคอร์สเทรดมาราธอนรุ่นที่ 4 นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราเปิดรับลงทะเบียนครับใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line @moneyhero นะครับเนื้อหาการเรียนการสอนจะเป็นการไลฟ์สดทั้งหมดเลยนะครับแล้วเราจะพาดูหน้าเทรดของผมกับอาจารย์พืชนะครับว่าแต่ละคนเทรดอย่างไรแล้วก็หน้างานเราจะมีการวิเคราะห์วางแผนการเล่นกันอย่างไรนะครับนะใครที่สนใจนะครับอย่าลืมติดต่อได้ที่ Line @moneyhero ครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์หุ้นตัวแรกกันเลยครับตัวแรกที่ติดสแกนมาคือชายโยวอลเลน1ครับตัวนี้ก็เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะใครที่ไม่ได้ตามมาตั้งแต่ช่วงติดสแกนมาแรกๆนะครับต้นเทรนเนี่ยไม่ควรตามละตอนนี้มันอยู่ในช่วงการ run trend นะครับเราไม่ควรไล่ราคานอกจากว่าเราจะ day trade เป็นถ้าเรา day trade เป็นนะครับเราสามารถตามได้แบบตอนที่ราคา break high เลยต่อวันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู5นาที จังหวะนี้ครับสำหรับ day trade นะ ราคาเปิดมาวิ่งขึ้นพักตัวทะลุครับจังหวะนี้คือจังหวะที่เราต้องได้ของ นะ volume ก็มาชัดเจน พอได้ของเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะถ้าสมมติว่าได้ที่โซนราคาประมาณ 10.80 นะครับก็นับไปประมาณ5ช่องก็ได้นะครับ5ช่องก็ขาย ก็จะอยู่ที่โซนประมาณ 11.20 นะประมาณนี้ก็ได้ขายของแล้ว เนี่ยถ้าจะเล่นนะครับถ้าจะเล่นแบบ day trade สามารถเล่นได้อยู่ถ้าเป็น ตัวหุ้นที่วิ่งขึ้นมาไกลแล้วแต่ว่าใครที่เล่นใน time frame day เนี่ยไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันยก low ขึ้นมาเยอะแล้วฮะขึ้นมาเยอะแล้วขึ้นมาเยอะแล้วแบบนี้เราไม่สามารถวางแผนการเล่นได้นะครับเพราะว่ามัน ก็จุดปัจจุบันนี้ก็ไกล stop loss แหละ 10.8 นะครับ stop loss อยู่ที่โซนนู่น8 บาทนะ แล้วถ้าถามว่าทำไมไม่เอามาบอกตั้งแต่ต้นเทรนนะครับ จริงๆอ่ะหุ้นตัวนี้ติดสแกนมาตั้งแต่ต้นเทรนเลยนะทั้งตัวแม่และตัวลูกเลยนะครับชุดนี้ก็ติดนะ ชุดนี้น่าจะติดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนะ ประมาณนี้ฮะน่าจะติดเหมือนกันแต่ว่าพอเราไม่เห็นอนาคต สมมุติว่าเราไม่เห็นชุดนี้ เราไม่เห็นนะครับ พอเบรกตรงนี้มาหลายๆคนก็จะถามว่า ทำไมไม่เอามาบอกตั้งแต่ต้นเทรน ต้นเทรนหรือว่าต้นเทรน <laughs> นะตรงนี้มันมาไกลแล้วนะกลัวมันจะไม่ไปอีกนะครับแต่พอตลาดเฉลยมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็วิ่งขึ้นได้ต่อ เนี่ยหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับส่วนมากมันจะย่อเพื่อขึ้นต่อย่อเพื่อขึ้นต่อตามหลัก Dow Theory เลยครับหลักการเขามีบอกอยู่แล้วถ้ายังไม่หลุด low ยังไม่หลุด low ก่อนหน้า มันยังไม่เสียทรงครับและมีโอกาสจะขึ้นได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวครับ <laughs> ที่หุ้นขาลงนะ เวลามันลงมานะครับ เรายังกล้าซื้อเลย ทั้งๆที่มันเป็นขาลงนะ ซื้อเสร็จปุ๊บหวังเด้ง สุดท้ายมันลงต่อ ซื้อใหม่ครับ หวังเด้ง สุดท้ายลงต่อ เนี่ย เราก็ยังกล้าถัวไปเรื่อยนะครับ เก็งกำไรเราควรเก็งแบบนี้ ซื้อจุดย่อ จุดย่อ หรือว่าจุดเบรกก็ได้ฮะ จุดเบรกก็ได้นะ แล้วก็ตั้ง stop loss ที่จุด high low ก่อนหน้า ถ้าย่อลงมาไม่หลุดยังไงก็ขึ้น แต่แค่ใช้เวลาหน่อยเท่านั้นเองนะครับนะก็ลองดูนะ ลองไปปรับใช้กับตัวอื่นดูตัวไหนที่มันเพิ่งเบรกเป็นเทรนด์นะครับ หรือว่าเพิ่งเบรกครั้งแรก ครั้งที่ 2 อันนี้ก็สามารถวางแผนการเล่นได้ แต่ตัวชายโยและ1เนี่ย อยากจะให้คนที่มีของอยู่แล้ว run trend ต่อนะครับ ส่วนใครไม่มีของอย่าเพิ่งเล่น นอกจากจะ day trade เท่านั้นนะเอาครับ ตัวนี้ผ่านเลยนะ all time high ด้วยนะครับ ตัวนี้มันไม่มีเป้านะ ตัวถัดไปครับ KCM ภาพรวมเป็นขาขึ้นชัดเจนครับ ก่อนจะขึ้นเห็นไหม มันมีขึ้นย่อย แล้วก็เสียทรงขึ้นย่อย พอเสียทรงขึ้นย่อยเสร็จสะสมกำลังครับ พอเบรกออกจากกรอบได้เท่านั้นแหละ วิ่งฮะวิ่งยาวเลย แต่ตอนแรก ๆ ที่ออกจากกรอบได้ก็ไม่ได้วิ่งเลยนะ ก็มีสะดุดบ้างนะครับ ชุดนี้ไส้บ้างเบรกปุ๊บดึงกลับบ้าง กว่าเขาจะวิ่งได้ครับนะแต่สุดท้ายเขาก็วิ่งนะวิ่งมาไกลพอสมควรแล้ว ตอนนี้ 1.45 ละ แล้วก็มีการเหมือนจะนะครับ พักตัวด้วยมี Big Black นะครับตรงนี้ พอทิ้งเสร็จก็ดึงกลับต่อครับ มีสัญญาณการกลับตัวแล้วนะ ขึ้น พัก ทะลุครับ เบรกแล้วนะสำหรับตัว KCM นะเบรกครั้งแรกนะครับ ชุดนี้สัญญาณการกลับตัวมาแล้ว มีโอกาสจะวิ่งได้ต่อ stop loss นะครับ 1 บาท แนวต้าน 1.45 ครับ ตัวนี้ต้นเทรนด์ในคลื่นใหม่นะวางแผนการเล่นได้ครับ ตัวถัดไปครับ SF ตัวนี้เคยติดสแกนมาแหละนะเพราะว่ามันมีเส้นค้างมาอยู่นะครับ โปรแกรมนี้เขา save เส้นไว้อัตโนมัติ ตรงนี้ครับเป็นลักษณะของ breakaway gap gap ที่ถูกเปิดนะครับในขาขึ้นจุดนี้ ถ้าไม่โดนปิดนะ มันจะไปได้ต่อ อันนี้ไม่โดนปิดนะครับ แค่แหย่ไส้ไม่นับนะครับ ถ้าเจอ gap แบบนี้นะ เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูนะชวนนอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> นะชวนนอกเรื่องไปเรื่อยนะครับ เนี่ย อย่างนี้นี่คือ gap นะครับ นี่คือ gap ถ้าราคาทิ้งไส้ลงมาแล้วดึงกลับไปปิดข้างบน แบบนี้ไม่ถือว่าปิด gap สำหรับผมนะครับ มองว่าไม่ปิด gap เพราะว่าตามสถิติที่เห็นมานะครับ มันแย่ไส้ลงมาแล้วมันวิ่งขึ้นต่อได้ แต่ถ้าเป็นทรงลักษณะของปิดนะครับ ราคาปิด ปิดเงี้ย นี่คือราคาปิดนะ นี่ราคา close นะครับ ปิด gap ปิดต่ำกว่า gap อะหรือว่าปิดพอดี อันนี้เขาเรียกว่าปิด gap นะครับ อันนี้ผมมองว่าเป็น exhaustion gap ราคาอาจจะพักตัวนะ เพราะฉะนั้นก็พยายามดูดีๆครับ ถ้าแหย่ไส้ลงมาไม่นับนะ ตัว SF ก็ไปฮะอย่าไส้ลงมาเสร็จนะครับ ไม่นับไม่หลุดแล้วก็ break high แล้วก็ไปต่อ break high ไปต่อ พักตัวสั้นนะครับ พักตัวแค่ประมาณ 5 วัน break high เสร็จก็ไปต่อครับ ชุดนี้พักตัวแค่ 2 วัน break high เสร็จไปต่อครับ เห็นไหมขาขึ้นชัดเจนครับ ใครได้ของมาช่วงโซน 7 บาท run trend ต่อไปนะครับ ส่วนใครไม่มีรอย่อครับ stop loss ล่าสุดอยู่ที่โซน 7.70 ส่วนแนวต้านไม่มีแล้วนะ เป็น all time high ครับ run ตาม EMA ได้เลย ตัวถัดไปครับ DOD Warrant 1 ภาพรวมนะครับ ใน Warrant ตัวนี้ยังเป็นขาลงอยู่ วันนี้volume เข้าเยอะมาก แต่เป็นแค่ขาเด้งเท่านั้น เดี๋ยวรอจังหวะกลับตัวก่อนนะครับ รอขึ้นพักทะลุซะก่อน ค่อยว่ากันนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผ่านเลย ตัวถัดไปครับ SK ครับ SK ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สะสมกำลังมานะครับ ช่วงโซนข้างล่างเนี่ยสะสมกำลังมา พอออกจากกรอบเสร็จปุ๊บ วิ่งขึ้น พักตัวลงมาไม่กลับลงมาเล่นที่กรอบเดิมครับ แล้ว break high ต่อได้ แบบนี้ก็แน่นอนครับว่าเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจน แล้วหลังจากเบรกชุดนี้ปุ๊บ ราคาทิ้งลงมาครับ ทิ้งลงมาใกล้ๆ high low ก่อนหน้าในคลื่นใหญ่ แล้วไม่หลุดครับดึงกลับ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเขาต้องการที่จะขึ้นมากกว่าลง แต่ภาพรวมนะครับ ภาพรวมมันยังเป็น sideway ในคลื่นใหม่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะเก็บต่ำๆได้จะดีมากนะ ถ้าลงมาต่ำกว่า 1.4 1.3 ชุดนี้ฮะวางแผนการเล่นได้เลย แต่แถวโซน 1.2 เนี่ยชุดนี้น่าจะเล่นได้นะครับ แล้วก็หวังเด้งนะครับ และถ้าออกจากกรอบได้ สมมุติเขาไม่ย่อแล้วนะเขาออกจากกรอบได้นะครับ ก็วางแผนการเล่นตอนนี้เขาเบรกขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนแนวต้านมอง 2 บาทนะสำหรับตัว SK ครับ ตัวถัดไปครับ TFG Warrant 3 ยังไม่มีอะไรให้เห็นมากมายนะครับ เพิ่งเข้าตลาดมา แต่ว่าถ้าอยากเก็งกำไรตัวนี้นะ ให้ใช้ 1.09 นะครับ เป็นจุด stop loss ครับ เป็น low ต่ำสุดในชุดนี้นะถ้าเราคาดการณ์ว่ามันจะเด้งขึ้น แล้วก็ลงมาเพื่อยืนนะครับ เพื่อยืนแถว 1.50 แล้วก็กลับขึ้นไป new high นะครับ เราก็สามารถวางแผนการเล่นตรงนี้ได้เลยนะ โดยจำกัดความเสี่ยงที่ 1.09 นะครับ ห้ามหลุด ถ้าหลุดแปลว่าคลื่นนี้มันจะลงไปสร้างฐานใหม่นั่นเองครับ ตัวต่อไปครับ UV ครับ UV ก็ออกจากกรอบได้แล้วนะ เหมือนจะออกมาได้รอบหนึ่งนะครับ แต่ว่ากลับไปเล่นที่กรอบเดิม โซนนี้นะโซนนี้นะครับ ขึ้น แล้วก็กลับมาที่เดิมฮะ พอกลับมาที่เดิมเสร็จจะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิด sideway ครับ ล่าสุดก็ขึ้น แล้วก็กลับมาที่กรอบเดิม ก็เป็น sideway up พักหนึ่ง จนกระทั่งวันนี้ครับ break high ได้อีกแล้ว ต้องมารอลุ้น ถ้าใครยังไม่มีของนะ ถ้าเขาไม่ลงมานะครับ แถวแถวโซน 4.26 หรือว่าลงมาแต่ไม่หลุด 4.26 นะครับ แปลว่าเขาจะไม่กลับลงเล่นที่กรอบเดิมแล้ว มีโอกาสจะขึ้นได้ต่อเลย แต่ว่าถ้าลงมาต่ำกว่า 4.26 นะครับ <laughs> ก็อาจจะลงลึกนะครับ จุด stop loss ก่อนหน้าคือ 3.52 เลยนะ ในคลื่นก่อนหน้านะครับ โซนนี้ 3.52 เลย เพราะฉะนั้นก็รอดู ว่าเขาจะทำทรงไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่าพักลงมาไม่หลุด 426 นะ แล้วก็สังเกตนะครับ พฤติกรรมแท่งเทียนก็ได้ ว่ามันยืนได้เป็น doji หลายๆวันต่อกัน หรือว่าราคามันยืนยืนยืนแถวเนี้ย ไปดูคูนะครับ KOOL ราคายืนต่อกันหลายๆวันช่วงโซนประมาณ 1 บาทถึง 1 บาท 5 สตางค์นะครับ ผมเห็นเขายืนอยู่งั้นนะแล้วก็ไม่ลงสักทีโดนแรงขายเท่าไหร่ก็ไม่ลง แต่ว่าซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ก็พฤติกรรมนั้นก็อาจจะเป็นพฤติกรรมของการ เก็บของนะครับ ลองไปดูที่คูนะครับ ส่วนตัว UV เนี่ยเดี๋ยวรอดูก่อน ตอนนี้เพิ่งเบรกขึ้นมานะครับ จุด stop loss จะอยู่ไกลพอสมควร ใครที่อยากจะเล่นใน time frame day นะครับ อาจจะต้องรอก่อน รอให้ย่อก่อน แต่ว่าใครที่จะเล่น day trade นะครับ ก็สามารถ เอาเข้า favorite ไปได้เลย พรุ่งนี้มีโอกาสจะเปิดกระโดดแล้วไปต่อนะครับ ไปดูรายการ แชร์เทคนิคนะครับ day trade หุ้นเด่นรอบวันลองไปดูตัวนั้น จะได้รู้ว่าวิธีเล่นเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูแนวต้านถัดไปดีกว่านะ แนวต้านถัดไปของ UV นะครับ ถ้ามองใน time frame มันเลยเนี่ยอยู่ที่โซน 5 บาทนะครับ ตัวถัดไปครับ Color ครับ ภาพรวมเป็นขาขึ้นชัดเจน นะแล้วก็คลื่นย่อยสวยด้วยนะครับคลื่นพักทะลุพักทะลุ 2 รอบแล้วครับ มีโอกาสจะไปได้ต่อครับ แนวต้านถัดไปมอง 2.50 จุด stop loss 1.95 ครับ ตัวถัดไปครับ CSET นะครับ CCET โอ้โห ทรงเดียวกันเลยกับ Color นะ <laughs> นี่ตีเส้นเดิมนะครับ นี่ไม่ได้ลบเลย จะลบหน่อยนะ ทรงเดียวกันเลยฮะ คลื่นย่อยนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นครับ ชุดนี้นะขึ้นพักทะลุพัก วันนี้ทะลุครับ ทะลุมาช่องเดียวนะครับ high เดิม 3.58 วันนี้ปิด 3.60 ครับ ทะลุมาช่องเดียว การทะลุแบบนี้นะครับ เรา stop loss ที่ gap จะไม่ปลอดภัย เพราะว่ามันคล้ายๆกับ pattern ของตัว Shooting Star ครับ มีโอกาสที่จะพักตัว เพราะฉะนั้น stop loss ให้ไว้ที่ 3.18 แนวต้านมอง 3.90 นะครับ ตัวถัดไปครับ EGCO ดูออกไหมมองแค่นี้นะครับ EGCO เป็นหุ้นที่ ภาพรวมจริงๆเป็น sideway นะ เดี๋ยวผมซูมเอาให้ดู เนี่ยฮะ คลื่นใหญ่มาก ตรงนี้ คลื่นใหญ่มาก ผมคิดว่านะครับ น่าจะ sideway ในคลื่นใหญ่ต่อไปนะครับ แต่ว่าคลื่นย่อยเนี่ยน่าสนใจ น่าสนใจเพราะว่า pattern การขึ้นของเขาครับ มันจะเหมือนกับหุ้นหลาย ๆ ตัวที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ขึ้นพักทะลุเสร็จลงมาสะสมกำลังครับ สร้างฐาน ถ้าเขาออกจากกรอบนี้ได้นะครับ แนวต้านของคลื่นนี้อยู่ที่ 189.5 ถ้าผ่านกรอบนี้ไปได้ นะครับ แล้วไม่ลงมาเล่นที่กรอบเดิม มีโอกาสจะขึ้นไปแถว 226 ครับ ซึ่งเป็นแนวต้านในคลื่นใหญ่ นะ ถ้าขึ้นไปถึงได้มันจะเป็นการวิ่งของ wave 3นะครับ คลื่นค่อนข้างที่จะยาวเลยใน time frame day นะครับสำหรับคลื่นย่อยชุดนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับ ตรงนี้ตีเป็น wave 0ได้ wave 1นะครับ จบ A แล้วนะครับ เงื่อนไขการจบ A ก็มีขึ้นพักทะลุเนี่ยแหละครับนะ ทะลุรอบแรกเสร็จนะครับ นี่คือจบ A แล้วขึ้นต่อพักทะลุรอบ 2 ครับ ตรงนี้คือเริ่มเทรนละ ก็ต้องรอดูครับจะมาถึง 190 ได้ไหม ถ้ามาถึง 190 ได้ก็จะเป็น wave B normal นะครับ ก็ลองดูครับ จุด stop loss ของเขานะครับจะอยู่ที่ 174 นะ แนวต้าน 190 ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะ ถ้าถึง 190 ได้นะครับ แล้วเป็น แท่งเทียนที่แข็งแรงนะอาจจะทะลุไปเลยนะครับ ผมอาจจะมองผิดนะตรงนี้อาจจะเป็น 1 ตรงนี้อาจจะเป็น A ขึ้น B ลง C นะครับ เป็น zigzag แล้วก็เก็บชุดนี้ขึ้น wave 3นะครับ ขึ้นย่อไปเรื่อย จนกระทั่งไปถึงแนวต้านใหญ่นะครับ ก็รอดูครับว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ตัวถัดไปนะครับแบมครับ มาแล้วนะฮะแบมมาแล้วภาพรวม คลื่นใหญ่เป็น sideway เหมือนกัน เดี๋ยวผมตีคลื่นใหญ่ให้ดูนะครับ นะคลื่นใหญ่ ตรงนี้ฮะ 15.6 คือจุด stop loss นะครับในคลื่นใหญ่ แล้วก็ 26.40 คือแนวต้าน ในคลื่นใหญ่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมตีเส้นไว้ ก่อนที่ผมจะยืดเส้นออกไปเนี่ย มันมีชุดนี้ฮะขึ้นพักทะลุ แล้วก็สร้างกรอบใหม่ นะสร้างกรอบใหม่ในคลื่นย่อยครับ ผมก็เลยบีบเส้นลงมานะครับบีบเส้นลงมาโซนนี้ แต่สุดท้ายนะครับ ฐานตรงนี้ สร้างแล้ว เอาไม่อยู่ครับ ต้องลงมาอีก แบมก็ลงมาสร้างฐานใหม่ที่โซน 17.7 ครับในคลื่นย่อยชุดใหม่ ตอนนี้ก็มีโอกาสจะขึ้นนะครับ มีโอกาสจะขึ้นได้แล้ว เพราะว่ามีขึ้นพักทะลุพักทะลุ2รอบครับ นะมีโอกาสจะขึ้นได้แล้ว แนวต้านมอง 21 บาทถึงโซน 22 บาทนะครับ ส่วนจุด stop loss ล่าสุดในคลื่นย่อยชุดนี้อยู่ที่ 18.50 ครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจ ตัวต่อไปครับ BDMS ครับ ดูภาพรวมกันก่อนภาพใหญ่ ตัวนี้ผมมองว่าคล้ายๆกับ LPN นะครับ ชุดเนี้ย ชุดสะสมกำลังตัวนี้คล้ายๆกัน แต่ LPN เนี่ยผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้ละ ผ่านไปได้ละ นะ ส่วนตัว BDMS ยังครับ ยังไม่ไป แต่มีโอกาสไปได้นะครับ หุ้นดีแล้วนะครับ ยังไงก็ขึ้น ตอนนี้คลื่นย่อยนะครับ ขึ้น พักทะลุพักทะลุ2รอบแล้ว มองว่าเป็นขาขึ้นในคลื่นย่อยนะครับ มีโอกาสจะไปต่อได้ครับ จุด stop loss นะครับ ให้ไว้ที่โซน 21บาท50 แนวต้าน 23บาท70 ถ้าผ่านได้ก็วิ่งต่อนะครับ อาจจะไปถึงโซนประมาณ 25 บาทนะเป็นแนวต้านในกราฟมันครับ ตัวถัดไปครับ UPA ตัวนี้น่าจะเป็น หุ้นปั่นขอดู volume หน่อย โอ้โห bid offer ค่อนข้างหนักนะครับ หลัก 20 ล้านเลย มีอีกตัวหนึ่งที่หนักๆ แบบนี้แล้วไม่ไปไหนคือ e f e r นะครับ <laughs> จะวิ่งได้ก็ต้องเก็บให้หมดนะครับ แล้วต้องไม่มีใครมาเติมด้วย ตอนนี้นะครับยุพานะครับ หรือว่า UPA เนี่ยก็เป็นขาขึ้น นะในคลื่นใหญ่ก็เป็นขาขึ้นชัดเจนครับเนี่ยลงมาต่ำสุดนะครับ แล้วก็ไม่หลุด high low สุดท้ายราคาก็ดีขึ้นพัก ทะลุครับผม ก็เป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ ใครจะเทรดตัวนี้ก็ระมัดระวังหน่อยละกันนะ เพราะว่าเราก็รู้ดีนะครับว่าเป็นหุ้นปั่นขึ้นไปสูงสุดถึง 8.68 นะครับ แล้วก็ลงมาต่ำสุดที่ 0.09 รุกช้าจ่ายรอบวงนะใครจะเล่นตัวนี้นะครับจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะถ้าคนที่ cut loss ไม่เป็นนะครับแต่ว่าใครที่อยากจะเล่นตัวนี้นะให้ใช้ stop loss ที่โซน 0.34 นะครับเป็นคลื่นย่อยล่าสุดของเขา แนวต้านมองที่50สตางค์ครับ ตัวถัดไปครับ BFIT BFIT เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ sideway เก็บของมานานมาก นานจริงๆนะครับก็ เดี๋ยวผมเอาให้ดู คือติดสแกนเราบ่อยมากนะครับช่วงนี้ Big White มานะครับ ขึ้นแล้วก็ทิ้ง Big White มา Big White มา volume เข้านะครับ ขึ้นแล้วก็ทิ้ง กว่าจะออกตัวเนี่ยนะเพราะว่าผมเห็นชุดคลื่นนี้นะคลื่นย่อยขึ้นพักทะลุแล้วก็สะสมกำลังครับใครที่ดูหุ้นเด่นรอบวันมาตั้งแต่ปีที่แล้วจะเห็นว่าผมว่าชุดนี้มันเก็บของอะไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นเมื่อไหร่แต่พอถึงจังหวะเอาขึ้นนะครับ แรงเลยนะจากโซน27บาท นะครับ27บาท50ไปถึงโซน55บาท ก็ นะ <laughs> ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับใครที่เก็บของกับเขานะ คือการเก็บของเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังใน AJ เมื่อวานนี้ครับ นะคนมีเงินเยอะเขาจะเก็บของกันแบบค่อยๆเก็บตั้ง bid นะเขาไม่ตั้งเขาไม่ซื้อ offer นะเขาตั้ง bid ไปเรื่อยๆฮะรอคนมาขายให้ พอเราถือไปนานๆเราเบื่อ เขาก็ได้เก็บของถูกไปเรื่อยๆพอเราเบื่อเสร็จปุ๊บเราก็โยนแล้วก็ขายขาย bid ขาย bid ขาย bid ไปเรื่อยๆนะฮะ สุดท้าย พอเขาเก็บของครบเขาก็ปล่อยขึ้นพอขึ้นก็ เราก็มาเอ้ยไปแล้ว ตามด้วยดีกว่านะครับชุดนี้อาจจะไม่กล้าตามนะเพราะว่าเพิ่ง break high มากลัวโดนตบลงนะฮะเปิด gap ด้วย มันไกล stop loss ด้วยแท่งถัดมาครับแดง แดงว่ะ ไม่กล้าซื้ออันนี้ก็แดงไม่กล้าซื้อกลัวมันลงครับหลังจากนั้นทำ high ได้อีกโอ้โหต้องตามละ นะต้องตามละโซน40บาทไม่ได้50บาทต้องได้ครับ เพื่อหวังไปขายที่60บาทนะ แต่ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ 55.75 เสร็จตบลงนะจบรอบเพราะว่าคนเขาได้ของแถวนี้27บาทใช่ไหม27บาท 100% ก็เท่าไหร่54ใช่ป่ะ ก็ถึงแล้วไง 100% ตรงนี้ นะครับคนได้ของโซนนี้เขาก็ขายใส่ เรามาซื้อตรงนี้เพื่อไปขาย60บาทเราก็เลยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังดีๆนะถ้าจะเล่น หุ้นที่แบบนะขึ้นแรงๆนะครับก็ต้องระวังดีๆมีจุด stop loss ด้วยนะเอาละครับเดี๋ยวมาดูคลื่น ตัวคลื่นล่าสุดของเขากันคลื่นย่อยของ BFIT ตรงนี้เป็นขาลงนะครับขึ้น ลงไหมไม่ใช่ขึ้นนะครับลงนะ <laughs> ลงเด้งลงเด้ง ลง แต่ชุดนี้น่าจะไม่หลุด low นะ low 40นะครับแท่ง hammer ตรงนี้ปิดที่40พอดีชุดนี้ไม่น่าจะหลุด low มันจะเริ่มยืนครับ ถ้าคลื่นย่อยชุดนี้กลับตัวนะ break high ที่โซน45บาทไปได้นะครับก็จะเป็นการทำชุดนี้จะเป็นdivergence นะครับ low ชุดนี้นะครับ low นี้กับ low นี้เห็นไหม low ขวามันต่ำกว่า low ซ้ายเนี่ยอาจจะเป็น divergence แล้วก็เด้งขึ้นผ่าน45ก็จะเป็นชุดการกลับตัวครับเพื่อขึ้นต่อในคลื่นใหญ่นั่นเอง นะเพราะฉะนั้นก็รอนิดนึงนะครับสำหรับตัว BFIT ครับ ตัวถัดไปครับ SPA ภาพรวมนะคลื่นใหญ่เป็นขาขึ้นครับ ตอนนี้ในคลื่นย่อยนะครับมีการ break high 2รอบแล้วด้วยขึ้นพักทะลุพักทะลุครับ ตัวนี้ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ stop loss นะครับ 8.3 ตอนนี้ราคา อยู่ที่ 8.6 นะราคาล่าสุดนะครับ stop loss ต่ำมาก นะความเสี่ยงต่ำ30 สตางค์ก็นั่นเองแนวต้าน 8.95 ครับเราอาจจะมองทะลุตรงนั้นก็ได้ มองไปที่ 9.20 ก็ได้ น่าจะไปถึงได้นะครับไม่ไกลเท่าไหร่ ตัวถัดไปครับ สีไทยครับตัวนี้เป็นขาขึ้นชัดเจนแล้วก็อยู่ในช่วงของการพักตัวครับ stop loss ของเขานะครับล่าสุดจะอยู่ที่โซน1บาท11สตางค์ ตอนนี้มีโอกาสจะทะลุ1บาท24แล้วนะเพราะว่ามีการกลับตัวชัดเจนครับ volume ก็เข้าแล้วด้วย มีแดงปิดต่ำเขียวเปิดโดดนะครับโทนี้แดงปิดต่ำเขียวเปิดโดดก็มีโอกาสจะไป test 1.24 ครับถ้าผ่านได้ให้มองแนวต้านถัดไปที่ 1.50 นะครับ ตัวถัดไปครับ ราดครับ ตัวนี้ภาพรวมคล้ายๆกันกับตัว BDMS ไหม ออกข้าง sideway ในคลื่นยักษ์นะครับตรงนี้เลย sideway คลื่นยักษ์ครับ ชุดนี้ผมมองว่าเก็บต่ำๆจะได้เปรียบเลยเพราะว่าเขาลงมายืนที่โซน50 บาทเนี่ย ไม่หลุดสักทีนะครับ สุดท้ายก็งัดขึ้นละไป53ละ ผมไม่รู้นะว่าเขาจะเอากันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะไปถึง60 หรือ 70 บาทอะไรประมาณนี้นะถ้าเขาเริ่มเล่นกันนะครับเพราะว่าโซนนี้น่าจะเป็นโซนเก็บของ เนี่ยโซนเนี้ย แล้วก็เริ่มงัด การงัดขึ้นนะครับในคลื่นย่อยก็มีขึ้นพักทะลุพักทะลุ2รอบด้วย มีโอกาสจะขึ้นได้ต่อนะครับอย่างน้อยๆก็แนวต้านเดิมโซนประมาณ 58-59 บาทนะ ส่วน stop loss ของเขาอยู่ที่ 50.75 นะครับอันนี้ก็น่าสนใจครับ หลายๆตัวเลยเป็นต้นเทรนด์วันนี้นะ ตัวถัดไปนะ BM ก็เดี๋ยวดูคลื่นใหญ่ก่อน คลื่นใหญ่เนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คลื่นใหญ่ลงเด้งลงเด้งนะครับทำ top แล้วก็ลงต่อเด้งลงฮะ คลื่นใหญ่ไม่ค่อยสวยนะครับเป็นขาลงแต่คลื่นย่อยเนี่ยมาดี นะชุดก่อนหน้านี้นะครับขาเด้งของเขาเนี่ยมีขึ้นพักทะลุนะแค่รอบเดียวนะครับแล้วก็ทำ double top สุดท้ายยืนไม่ได้ลงมานะร่วงครับจริงๆมีขึ้นพักทะลุผมมองเป็น1ได้นะตอนแรก แล้วก็เสียทรงผมมองเป็น A ครับแต่ว่าราคาลงมาไม่มีขึ้นพักทะลุนะไม่จบ A ครับสุดท้ายร่วงก็จบรอบไปก็ไม่เป็นไรฮะตอนนี้ก็มีรอบใหม่ละในคลื่นย่อย แนวต้านนะครับมอง 8.80 เลยที่เดิม ส่วนจุด stop loss นะครับของตัว BEM นะอยู่ที่โซน 8.10 ครับตัวนี้ก็สวยนะ ตัวถัดไปครับ TTA โอเคนะครับตัวนี้น่าจะกลับมาแล้วนะ เพราะว่ามีการ break high นะครับ2รอบแล้วขึ้นพักทะลุ พัก ทะลุนะครับคลื่นย่อยเบรก2รอบแล้วก็ไปเบรกขึ้นใหญ่ได้ด้วย ตัวนี้มีโอกาสจะไปได้ต่อครับแนวต้านถัดไปมอง24 บาทนะเป็นแนวต้านในกราฟมันส่วนจุด stop loss นะครับของตัว TTA จะอยู่ที่ 16.70 ครับ ตัวสุดท้ายครับ GFPT คลื่นย่อยไม่สวย คลื่นใหญ่ก็ไม่สวย นะคลื่นใหญ่ติดตรงนี้ครับ double top ขึ้น อันนี้รวบเลยนะเป็นคลื่นใหญ่ แล้วหลุด neckline ครับ หลุด neckline เรียบร้อย ชุดนี้นะครับในคลื่นใหญ่เป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อ แต่ไม่รู้ว่า จะเด้งไปถึงไหนนะครับ ไม่รู้จะเด้งไปถึงไหน แล้วค่อยกลับตัวนะ เดี๋ยวมาดูคลื่นย่อยครับ เราคลื่นใหญ่เราจบไปแล้วนะคลื่นใหญ่คือน้ำหนักไปทางที่ทางขาลง ส่วนคลื่นย่อยนะครับ มีการกลับตัวครับ 10บาท50 คือจุด stop loss มีขึ้นพักทะลุเรียบร้อย เราสามารถกินขาเด้งชุดนี้ขึ้นไปได้ในคลื่นย่อยชุดนี้นะครับ มันอาจจะวิ่งไปได้ไกลพอสมควรแหละ เพราะว่าเพิ่งกลับตัวนะ อาจจะไปแถวโซน 12บาท50นะครับ ถึงโซน 13 บาท แล้วก็ถ้าเราจะเก็งกำไรชุดนี้นะครับ เราก็อย่าลืมนะยก stop loss ตามไปด้วย เพราะว่า คลื่นใหญ่นะครับ คลื่นใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่ เราไม่รู้ว่าเขาจะลงเมื่อไหร่นะแต่เราสามารถเก็งกำไรได้นะครับ เพราะว่าขาลงก็มีเด้งเหมือนชุดก่อนหน้าเนี่ย เป็นขาลงก็จริงนะครับ ก็มีเด้งขึ้นพักทะลุ พักทะลุ2รอบฮะ พอ2รอบเสร็จปุ๊บก็ได้เนี่ยพอได้อยู่ <laughs> แล้วก็มาทำ double top นะครับ สุดท้ายหลุด neckline แล้วก็ร่วงนะ ก็จบรอบตรงนี้ไป ส่วนชุดนี้นะครับพึ่งขึ้นพึ่งขึ้นนะครับ เป็นการเบรกรอบแรก ก็อาจจะได้สักระยะหนึ่งอะนะ กว่าที่จะเสียทรงนะครับ ก็ลองวางแผนกันเล่นได้นะครับสำหรับตัว GFPT ครับเอาละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้นทั้ง 20 ตัวในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาไปศึกษาไปวางแผนนะครับทำการบ้านต่อให้เรียบร้อยก่อนที่จะตัดสินใจเก็งกำไรหรือว่าลงทุนในหุ้นตัวนั้นๆนะครับเอาละครับ ก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว เดี๋ยวผมขอ ประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ แล้วก็จะแวะไปทักทายนะแฟนคลับรายการด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ Money Hero นะครับมีอีบุ๊กเล่มที่ 2 แล้ว ชื่อว่าเทคนิคการอ่านสัญญาณแท่งเทียนสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่ไม่ต้องการความยุ่งยาก นะ ไม่อยากหาแนวต้านหาแนวรับเองนะครับ ไม่อยากหาจุดซื้อจุดขายเอง ก็ในอีบุ๊กเล่มนี้ครับเราจะมีสอนให้ดูทั้งจุดซื้อจุดขายขึ้นแบบอัตโนมัติเลยนะครับ โปรแกรมที่เราใช้จะเป็นของ Finansia Hero ซึ่งใครไม่ได้มีพอร์ตกับ Finansia เราสามารถเปิดพอร์ตเพื่อใช้โปรแกรมฟรีได้ สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับ ลิงก์สมัครเปิดพอร์ตใต้คลิปของรายการ Money Hero ทุกรายการเลยครับ มันจะมี description ให้เราอ่านรายละเอียดนะครับ ก็ในหนังสือเล่มนี้จะมีหลายเทคนิคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TD Sequential นะครับ การนับแท่งเทียน TD นะ มันก็จะมีตัว Ichimoku ด้วยนะครับ แล้วก็มีการสแกนหุ้นเล่นใน 1 วินาทีนะครับ หรือว่า อีกโปรแกรมจะเป็น Hero Real Time Pick นะครับ ที่น้องเนิร์ดเอาโปรแกรมนี้นะครับมาใช้ในการหาหุ้น เล่นสั้นนะ แล้วก็ทำเป็นรายการให้เพื่อนๆได้ดูกันในช่วงเที่ยงนั่นเองครับ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่ไม่ต้องการที่จะดูกราฟเองนะครับ ให้โปรแกรมช่วยดูนะครับ ใครสนใจนะก็สามารถติดต่อได้ที่ Line @moneyhero นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทักทายแฟนคลับหน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้มียอดวิวนะครับ 6,921 นะ 21 ครั้งนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาดูนะแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาถึง 76 รายการนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามาครับ ทุกคอมเมนต์นะเป็นกำลังใจนะครับให้กับคนทำคลิปนะเพราะผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แต่ว่าการตอบคำถามอาจจะไม่ได้ตอบหมดนะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับหุ้นนะครับ อยากจะให้ผมช่วยตอบช่วยวางแผนก็สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นแบบนี้ครับ ตามด้วย #MoneyHero นะครับ ส่งเข้ามาได้ที่ใต้คลิปของรายการหุ้นเด่นรอบวันครับ เดี๋ยวผมจะนำคำถามของเพื่อนๆนะครับ ไปตอบในรายการ #MoneyHero ที่จะลงให้ดูทุกวันอาทิตย์ครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมแวะอ่านคอมเมนต์หน่อยละกันนะ จากคุณดราโกล่านะครับ อาจารย์อ๊อฟครับ แนะนำการตั้งสูตรสแกน ที่อาจารย์ใช้บน eFin มาสแกนบน Finansia Hero ได้ไหม รบกวนแนะนำด้วยครับ ผมพยายามจะตั้งละ พยายามจะใส่สูตรแล้วนะครับ แล้วก็ปรึกษาทางทีมงานของ Finansia แล้วนะ ก็มันได้ไม่เหมือนอ่ะ มันได้แบบคล้ายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ตรงใจผมเท่าไหร่ ผมก็ยังพยายามหาต่อไปนะครับว่าจะตั้งยังไงให้มันคล้ายๆกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทำได้เราจะรีบมาบอกเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ถัดมานะครับ จากคุณธวัชชัยครับ บอกว่าขอบคุณมาก ทริคดีๆของอาจารย์ ทำให้หาหุ้น Day Trade ง่ายขึ้นนะครับ เก็บวันละ 5-10 ช่องสบายนะ ในวันที่ข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ใน Day Trade ผมยังติดนิสัยรอย่อนะครับ ใน Time Frame 5 นาที <laughs> ก็ยินดีมากๆครับที่เทคนิคของผมเป็นประโยชน์กับ ทุกคนนะครับที่ได้เข้าไปดูนะในคลิปนะครับ แล้วก็คุณศรีลักษณ์คอมเมนต์บอกว่าขอบคุณนะครับ ชอบในความนอกเรื่องนะ <laughs> ก็หลายๆคนนะครับที่ผมอ่าน แบบนี้ที่ผมอ่านในคอมเมนต์นะครับ หลายๆคนชอบให้ผมนอกเรื่องนะครับ เอาเป็นว่าถ้าผมเห็นอะไรดีๆนะครับ ผมจะเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะ ก็ฝากติดตามรายการหุ้นเด่นรอบวันด้วยนะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่อง Money Hero ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยดันรายการหุ้นเด่นให้ไปถึง 30,000 วิวต่อวันให้ได้นะครับ จริงๆเราเป้า 20,000 ใช่ไหมเราไปถึงแล้วนะครับ แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มตกแล้ว <laughs> จาก 20,000 ลงมา 19,000 นะ 17,000 16,000 เลยก็ไม่เป็นไรครับ ตกลงมาไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็ยังอยากให้ถึง 30,000 ต่อวันให้ได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับหุ้นเด่นรอบวันและผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่กับรายการหุ้นเด่นรอบวันในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ